ทำไมมึงนั่งเทียบเหรอนะวะไม่ได้เกดรดน้อยอะทำไมได้เกรดสูงอทุกวิชาเลยวะโม่ไปเดี๋ยวดูเกรดของพี่ เกี่ยกันอยู่เหรอเสพยาพี่เปล่าพี่เป็นใครอ่ะพี่คือทินเนอร์ไงน้องสนใจเปล่า คุณตำรวจคะมีคนมาอารวาในร้านค่ะโอ้ยตำรวจมาผู้ที่เสพสารหลงในระยะแรกจะรู้สึกเลื้อรังเป็นสุขล่าเลยิสษะเบาหิวตื่นเต้นหลังจากนั้นจะมีอาการคล้ายคลึงกับคนเมาควบคุมตัวเองไม่ได้เดินโซเซตาผ้ามัวน้ำลายไหล ยังเร็ต่อไปจะมีอาการง่วงซึมและหมดสติในที่สุดสนใจเปล่าเสงก็มีนนความสุขนะไม่อ่ะเฮ้ยสเสียพี้ยนสนุกนะน้อง ทำให้หายเครียดได้ด้วยไอ้แฝดทำอะไรอ่ะรูปยาเจ็บยานะใช่ไปเล่นงรูปอกปะได้ได้เนี่ยขาดคนพอดีเลยป้าเปเล่นงรูปอกป้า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 เปเลื่องรูปอกเฮ้ยไม่เอาไม่ไปมันสนุกนะไม่เอาอยู่พี่สนุกกว่าเยอะไม่เอาไม่ไปไม่เอาอาไม่เอา จะไปไหนกับมากอนมากอนเป้ยไปมาไปมาไปดีมาดีาบีมดีมาดีมาดีัาปีมาดเมาดดดีมาดีมามดมีมีมาดามาดีี อย่าหลงเชื่อคำเชิญให้เสพหากมีปัญหาควรใช้เหตุผลในการแก้ไขหรือหาคนปรึกษาเช่นพ่อแม่ครูหรือเพื่อนที่ไว้ใจได้ไม่ก็หาทางออกอื่นโดยการเล่นกีฬาและการทำงานอดิเรกที่ตัวเองชื่นชอบหากพบเจอคนที่ใช้สารเสพติดไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนสามารถโทรแจ้งข้อมูลในที่สายด่วน1386ตลอด24ชั่วโมง เห็นไหมถ้าเสมแล้วเราจะเป็นยังไง